วันนี้จะมาพูดถึง เอส ที ดี กันจ้ะ เอส ที ดี ย่อมาจาก Sexually Transmitted Disease ซึ่งก็แปลว่าโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์กันนั่นเองจ้ะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มันมีความหมายว่ายังไง ความหมายก็คือโรคที่ติดต่อจากบุคคลหนึ่งเนี่ยไปยังอีกบุคคลหนึ่งนั่นเอง ซึ่งช่องทางก็คือการมีเพศสัมพันธ์นะจ๊ะ การรับเลือดจากเข็มทิ่มเข็มตำนะจ๊ะ
รีวิวคณะเทคนิคการแพทย์นะครับ
รวมถึงจากแม่สู่ลูกก็ได้เช่นกันจ้ะ
สำหรับเทคนิคการแพทย์นะครับก็คือหลักสูตรวิทยา
ซึ่งโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะจ๊ะ ก็จะแบ่งได้ทั้งแบคทีเรียจ้ะเอออย่างเช่นพวกหนองในเนาะเออพวกไวรัสจ้ะนะครับ เช่น เอช ไอ วี ใช่ไหมจ๊ะ เชื้อพยาธิก็ติดต่อได้เช่นกันจ้ะ รวมถึงเชื้อรานะจ๊ะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะจ๊ะ ที่เห็นบ่อยกันหนึ่งก็คือซิฟิลิสจ้ะ แล้วก็อาจจะมี Neisseria gonorrhoeae นะจ๊ะ เป็นแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดหนองในแท้จ้ะ Chlamydia trachomatis นะจ๊ะ เป็นแบคทีเรียที่ทำให้เกิดหนองในเทียมจ้ะ ถ้าพูดถึงไวรัสก็จะมี herpes simplex virus นะจ๊ะ ก็จะเป็นไวรัสที่ก่อให้เกิดเริมได้เช่นกันนะจ๊ะ ซึ่งเริมก็มีสอง type ใช่ไหมจ๊ะ เออ ก็จะเกิดได้ที่ปากเนาะ แล้วก็อวัยวะเพศได้เช่นกันจ้ะ รวมถึง Human Papilloma Virus นะจ๊ะ ทั้งนี้ก็ยังมี เอช ไอ วี ด้วย ไวรัสตับอักเสบ B ไวรัสตับอักเสบ C ถ้าพูดถึงเชื้อรานะจ๊ะ ก็ Candida albicans จ้ะ ทำให้เกิดผู้หญิง อ่าทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยตกขาวได้นะจ๊ะ รวมไปถึงถ้าพูดถึงพวกพยาธิหรือพวกโปรโตซัวต่างๆ ก็จะเป็น Trichomonas vaginalis นะจ๊ะ อันนี้ก็จะอาศัยอยู่ในช่องคลอดนะจ๊ะ ทีนี้โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะจ๊ะ มันก็จะติดต่อกันได้ง่ายใช่ไหมเออ ถ้ามีเพศสัมพันธ์โดยไม่สวมถุงยางอนามัย หรือสวมก็เถอะ แต่ฉันก็ยังทำอย่างอื่นกันอยู่ใช่ไหมเออ อาจจะ oral sex นะจ๊ะ ซึ่งอยู่ดีๆมันจะไม่ติดกันนะจ๊ะ ยกเว้นเธอเป็น ฉันเป็น อะไรอย่างเงี้ย เธอเป็นนะ แล้วเธอก็ไปมี something like that กับอีกคนนึงนะจ๊ะ โดยที่เธอไม่ได้สวมอะไรป้องกันเลยนะจ๊ะ ทีนี้อีตัวเชื้อนี่แหละจ้ะ มันก็จะถ่ายทอดไปนะจ๊ะ เชื้อก่อโรคนะจ๊ะ พวกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยจ้ะ มันจะไม่แบ่งแยกนะจ๊ะว่าเธอเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย เธอเป็นผู้ชายกับผู้ชาย เธอเป็นผู้หญิงกับผู้หญิง มันไม่แบ่งแยกเลยนะจ๊ะ มันติดต่อได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทางประตูหน้า ประตูหลัง ติดต่อได้หมด แต่ยิ่งถ้าเป็นทางประตูหลังเนี่ย ก็จะยิ่งเสี่ยงขึ้นไปอีกเนาะ เพราะว่าทางประตูหลังเป็นอะไร เป็นที่ขับถ่ายของเสีย เนื้อเยื่อบริเวณนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะอ่อนใช่ไหมเออ ถ้ามันถลอกขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเลือดออกได้ง่าย ติดเชื้อได้ง่ายขึ้น แต่ประตูหน้าก็ติดเชื้อได้เช่นกันนะจ๊ะ ทีนี้ถ้าไม่อยากติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็ต้องเลี่ยงนะจ๊ะ ห้ามเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ หรือถ้าจะมีอะไรกับใครสักคนเนี่ย เราต้อง make sure ก่อนว่าเขาเนี่ยปลอดภัยจริงๆ แต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นต้องรีบพบแพทย์นะจ๊ะ ทำการรักษาจะจะได้หาย